นั่งค่ะ
อ่ะถ่ายไปเลยอ่ะพี่ออกละ
ไว้ตรงนี้เลย
ไม่เมื่อกี้ตั้งใจพี่ไม่ใช่หรอก
ไว้ตรงนี้
ได้แล้วรูปหนึ่งพอ
ทางนู้น
เออ
นี่ไว้
เอามือข้างขวา
งอ
ข้างนี้แหละ
เอาไว้
ไหล่ซ้าย
ไว้ตรงสะโพก
เอาไว้นิดหนึ่ง
นั่ง
อีก
สะโพกสะโพกสะโพก
เต้าหนึ่ง
คืออะไรวะเต้าหนึ่ง
เขามีคนเราก็มีอยู่แค่นั้นแหละ
เนี่ยนะปากแต่ละคนนะ
เขาเรียกยังไงอ่ะแพทเขาเรียกยังไงสรรพนามว่าอะไรวะ
ก็เต้าอะแหละ
เตามีอยู่แค่นั้นแหละเออคิดมากอ่ะ
ไหนอะเต้า ไม่มีเต้าอะ
เฮ้ยแต่มันก็เป็นเสน่ห์ไง
ขยับมือไปขยับมือขยับมือทางนี้ทางนี้ทางนี้อีกอีกโอเคแล้วหันหน้ามาใหม่
ยิ้มยิ้มยิ้ม
หันหน้านี้หันหน้า ด้านนี้
นั่งบน
อีก
นั่งบน
เอาหัวชิดข้อศอกเอาหัว
เซ็กซี่กันมากแต่ละคน
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ตัดภาพมาที่น้อง
เออชุดอะไรเนี่ย
นี่คืออ๋อทุกคนอยู่ในนี้หมด
ทุกคนอยู่ในโหมดเซ็กซี่ไง
ไม่ใช่ครับเป็นทุกคนร้อนครับ
มือเท้าแล้ว
อ๋อรู้แล้วนี่ไงมันมีที่ถ่าย
อย่างนี้นะ
ไม่ใช่
ลอกใช่ไหม
ได้
เละ
ละเอียดมันนะ
ขอแค่หน้า
ขึ้นนี้ใช่ไหมโอเคหนึ่งสองแล้วลองหันหน้าสิดมต่อ
กัดนิ้วเหมือนกัดนิ้ว
พอครับ
เอ้ยมาไหม
เออมาจริงว่ะลบก่อนนะ
โอเค
ดูเก่งๆอะเก่งมาก
ฮะ
ดูเก่งมาก
อันนี้มันเป็นถ้าเป็นข้างในมันเป็นข้างในเต็มตัวใช่ไหม
อ่า
ถ้าเป็นแบบ
ปลดออกสอง
มันเป็นข้างในเต็มตัวใช่ไหม
มันเป็นชั้นในเต็มตัวใช่ไหม
บอกให้ปลดออก2 เมตร
งั้นเอาผ้าคลุม
เปิดออกหมดเลยอ่ะ
คุณไงคุณทำไมอ่ะเออ
แบะออกไงแบะออกแล้วก็นั่งไปอย่างเงี้ยมันก็จะไม่นั่นแล้ว มันจะไม่ค้ำ
ก็ออกมาป๋า
ของนี้เลย
ไม่คุกเข่าอ่ะ
นั่นแหละมันไม่นั่น
ตามนั้นแหละครับ
ด้าน ยกตรงนี้
ท่านี้มี
เขินเขิน
ใส
ไม่ใช่เดี๋ยวพอหันหน้าอย่างนี้แล้วเงยขึ้นไม่ใช่โอเค
อยู่มุมนู้น ยกตัวขึ้นนิดนึงครับยกตัวขึ้นยกตัว
มือซ้ายขึ้นมา มือซ้าย มือซ้ายขึ้นมาไว้ตรง
มีชุด
แถวคอ
มีอะไรชุดอะไรอยู่
เปลี่ยนทำไม
ไม่เปลี่ยนหรอ
ยังไม่ทันได้ถ่ายไปไหนเลยเออถ่ายไปก่อนไปต้องเขินแล้วก็ถ่ายกัน
ไม่ใช่พี่หลายชุดนะ
อ๋อ
แต่มันจะ
เดี๋ยว
นี่แต่ว่า
นึกออกละ
มองด้านนู้นเลย
เดี๋ยวรู้แล้วก็รีบไปนะเพราะว่าคุณผมว่าคุณตัวเล็กคุณสามารถมุดได้